แน่นอนครับ ด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 6,000 ตัวอักษรในรูปแบบย่อหน้ามีหัวข้อชัดเจนไม่มีพิธีกรหรือภาพประกอบเหมาะสำหรับคลิปความยาวราว 8-10 นาที แนะนำโดยช่องไทยฟิวเจอร์ อาร์เซนอล ประเทศไทยสร้างความฮือฮาอีกครั้งในปี 2028 ด้วยการเปิดตัว AK-47 รุ่นใหม่ ที่ได้รับการพัฒนาจากต้นแบบระดับตำนานของรัสเซีย แต่ครั้งนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ได้รับการปรับแต่งอย่างเต็มรูปแบบโดยวิศวกรอาวุธไทย จนกลายเป็นปืนจู่โจมที่ทรงพลังที่สุดในเอเชียไม่ว่าจะเป็นด้านความแม่นยำความทนทานเทคโนโลยีการยิง และความสามารถในการใช้งานในทุกสภาพแวดล้อม AK-47 เวอร์ชันไทย ตำนานที่กลับมาอย่างล้ำสมัย ต้นกำเนิดของ AK-47 รุ่นใหม่นี้คือการนำแนวคิดของปืนจู่โจมที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกมาปรับปรุงให้สอดคล้องกับยุคใหม่ โดยยังคงโครงสร้างหลักและกลไกที่เชื่อถือได้ของระบบแก๊ส GAOP แบบเดิมไว้แต่ได้มีการเปลี่ยนแปลงวัสดุใหม่ทั้งหมดเช่นการใช้โลหะผสมไทเทเนียมน้ำหนักเบากว่าเดิมถึง 20%แต่แข็งแรงทนแรงกระแทกสูงกว่า 30%พร้อมด้วยการเคลือบสารนาโนกันสนิมและป้องกันรังสีอินฟราเรด ระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะ หนึ่งในไฮไลท์ของ AK-47 ไทย 2028 คือระบบควบคุมการยิงแบบ Smart Fire Control ที่ติดตั้งจอแสดงผลดิจิทัลขนาดเล็กบนชุดปืนพร้อมระบบคำนวณระยะยิงและแรงลมแบบเรียลไทม์สามารถปรับโหมดยิงได้อัตโนมัติตามลักษณะภารกิจไม่ว่าจะเป็นโหมดเดี่ยวอัตโนมัติ หรือยิงกระสุนแบบควบคุมการกระจาย Burst ภายใน 1 วินาทีช่วยลดแรงถีบและเพิ่มความแม่นยำแม้ในระยะยิงไกลเกิน 400 เมตร กลไกไฮบริด ยิงแรงกว่าเดิมแต่ลดแรงถีบ ปืน AK-47 ไทย 2028 ใช้ระบบกลไกใหม่ที่เรียกว่า Hybrid Bolt System ผสมผสานระหว่างสไลด์ระบบลูกสูบของเดิมเข้ากับชิ้นส่วนกันแรงสะท้อน Recoil Mitigation Spring ซึ่งออกแบบโดยสถาบันเทคโนโลยีทหารไทย TMDI ทำให้แรงสะท้อนเมื่อยิงลดลงกว่า 40%จากรุ่นก่อนหน้าส่งผลให้นักแม่นปืนควบคุมการยิงได้แม่นยำต่อเนื่องและไม่ล้าจากแรงกระแทก ระบบเล็งเป้าดิจิทัลและ Night Vision รุ่นใหม่ AK-47 รุ่นใหม่นี้ติดตั้งกล้องเล็งดิจิทัลรุ่นพิเศษที่สามารถซูมแบบดิจิทัลได้ถึง 6 เท่าพร้อมระบบ AI วิเคราะห์ความร้อนของเป้าหมายเพื่อแยกแยะระหว่างเป้าจริงกับสิ่งแวดล้อมหลอกลวงได้อย่างแม่นยำใช้เทคโนโลยีอัลกอริทึมจากการเรียนรู้ด้วยเครื่อง Machine Learning ที่สามารถอัปเดตแบบ OTA ได้เช่นเดียวกับสมาร์ทโฟน ในเวลากลางคืนปืนจะเปิดใช้โหมดอินฟราเรดอัตโนมัติพร้อมส่งข้อมูลสภาพแวดล้อมไปยังหมวกนิรภัยดิจิทัลของผู้ใช้งานแบบเรียลไทม์เพิ่มขีดความสามารถการรบแบบราตรีในระดับเดียวกับหน่วยรบพิเศษ เนโตกระสุนรุ่นใหม่ที่พัฒนาเฉพาะ เพื่อให้ประสิทธิภาพของปืนรุ่นนี้สมบูรณ์แบบกระสุนที่ใช้กับ AK-47 ไทย 2028 จึงได้รับการออกแบบใหม่เช่นกันใช้ขนาด 7 62 x 39 mm แบบเจาะเกราะพิเศษ โดยใช้แกนทังสเตนเคลือบนาโน ซึ่งสามารถเจาะเกราะเหล็กระดับ 3A ได้ในระยะ 300 เมตร และยังสามารถยิงได้แบบแม่นยำในระยะไกลถึง 600 เมตร พร้อมระบบลดการสั่นสะเทือนของกระสุนเมื่อพุ่งออกจากลำกล้องทำให้ทุกนัดเข้าเป้าตามคำสั่ง ความสามารถในการปรับแต่งสูงสุด AK-47 ไทย 2028 ไม่ได้เป็นเพียงปืนยิงเท่านั้น แต่เป็นระบบอาวุธแบบแยกส่วน ผู้ใช้สามารถถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนได้ด้วยตนเองเช่นลำกล้องสั้น ยาว กริบจับหน้า ระบบกล้องเล็ง ไฟฉายยุทธวิธี ซองกระสุนดิจิทัลที่สามารถบอกจำนวนกระสุนคงเหลือผ่านจอทุกชิ้นสามารถเปลี่ยนได้ภายในเวลาไม่ถึง 30 วินาที เพิ่มความคล่องตัวในทุกสถานการณ์ ผลกระทบในระดับภูมิภาคและตลาดส่งออก การเปิดตัวของปืนรุ่นนี้ทำให้หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หันมาสนใจอาวุธยุทธภัณฑ์จากประเทศไทยมากขึ้น โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านที่ต้องการอาวุธที่ประสิทธิภาพสูงแต่มีต้นทุนต่ำกว่าอาวุธนำเข้าจากยุโรปหรืออเมริกา ปัจจุบันมีข่าวว่าหลายประเทศในอาเซียนเช่นอินโดนีเซียลาวและฟิลิปปินส์แสดงความสนใจในการสั่งซื้อล็อตแรกจากโรงงานไทยภายในปี 2029 สรุป ก้าวใหม่ของอุตสาหกรรมอาวุธไทย การพัฒนา AK-47 รุ่นใหม่ 2028 ของไทยถือเป็นหมุดหมายสำคัญของการพึ่งพาตนเองทางอุตสาหกรรมอาวุธการออกแบบปืนจู่โจมที่สามารถแข่งขันกับมาตรฐานโลกได้โดยไม่ต้องพึ่งพาชิ้นส่วนนำเข้าถือเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน และยังเป็นการส่งสัญญาณไปยังโลกว่าไทยพร้อมแล้วที่จะเป็นผู้ผลิตอาวุธยุทธภัณฑ์ระดับแนวหน้าของเอเชีย หากต้องการให้ต่อยอดเป็นภาค 2 หรือบทวิเคราะห์เปรียบเทียบกับปืน M4 HK416 หรือ QBC 191 ของจีนสามารถแจ้งเพิ่มเติมได้เลยครับ